สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องลุงเพชร ชาแนลนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ องค์ปู่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ป้าออนพาคุณ เอฟ ซี นะคะ มาดูนะคะ องค์ปู่นะคะ นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ ป้าก็เตรียมที่จะกลับแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ รถป้าออนนะคะ เตรียมกลับนะคะ เตรียมกลับ ก็มีกล่องข้าวด้วยนะคะ นี่ค่ะ กล่องข้าวป้าออน วันนี้ก็ยังไม่ได้ขายสักลูกนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ไม่เป็นไรนะคะ รถใครมาเนาะเนาะนี่นะคะ ห้องน้ำลุงพลนะคะ ล่าสุดนะคะ อัปเดตนะคะ บรรยากาศนะคะ ที่จำปาดงนะคะ ที่ลุงพลนะคะ ลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็คุณเหน่งนะคะ แล้วก็คุณเมเด้นะคะ นี่ค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะ ค่ะบรรยากาศหกโมงนะคะ สวยมากนะคะ ทุกท่าน ก่อนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ช่องลุงเพชร ชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเพชร ชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนลด้วยนะคะ ลุงเพชรก็จะได้มีนะคะ พลังนะคะ ที่จะเดินหน้าต่อนะคะ พลังที่จะต่อสู้เดินหน้าต่อนะคะ เคียงข้างนะคะ ลุงพลนะคะ แล้วก็ป้าแตนนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ช่องลุงเพชร ชาแนลนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ นี่ก็หกโมงแล้วนะคะ จะหกโมงแล้ว ก็เหลือไม่กี่นาทีนะคะ ก็จะหกโมงแล้วนะคะ วันนี้ป้าออนก็จะกลับแล้วนะคะ หลังจากลงคลิปนะคะ ลุงเพชร ชาแนลนะคะ เสร็จแล้วนะคะป้าออนก็จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวป้าออนให้คุณ เอฟ ซี นะคะ ดูนะคะ องค์ปู่นะคะ ตอนเย็นๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
นี่ป้าออน สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันหอม Channel นะคะนี่นะคะองค์ปู่ท่านสวยงามจริงๆด้วยค่ะ นี่ค่ะนะคะ อุ้ยแสงงามขนาดเลยป้าออน
ใช่ค่ะ สวยมากเลย
ขนาด อันนี้นะกล้องนี่มันเป็นอย่างนี้ ป้าออนเอากี่นาที
แปดนาทีค่ะ
ไม่ถึงแปดก็ได้ค่ะป้าออนทำไมพูดสิ
ค่ะ
นี่ค่ะน้อง
สวยมากเลยนะคะ คุณ เอฟซี
สวัสดีค่ะเอฟ ซี ช่องจันหอม Channel นะคะตอนนี้นะคะนี่ว่าอยู่ลานองค์ปู่ท่านนะคะเนาะเดี๋ยวก็ไปถ่ายคุณลุงคุณป้านะคะเอาเก็บบรรยากาศหัวค่ำให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะงามขนาดงามเอ้ยงามเอ้ย นี่นะคะพระอาทิตย์นะคะ แสงจะตกนะคะแต่ว่ามีเมฆบังนะคะ ไม่เป็นไรก็เหมือนกัน มีเมฆมีแสงมีเมฆนะคะแต่เราก็ต้องคิดว่าเออนะคะ เราต้องทำสักวันนะคะเราไม่ใช่ว่าไม่ประสบพระอาทิตย์นะคะมีเมฆนะคะแต่ยังส่องประกายแสงออกมานะคะ
บรรยากาศนะคะ ใกล้จะหกโมงแลงแล้ว
คนเดียวนะคะกำลังใจ ที่มีความรู้สึกดี เออ ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องกลัวนะคะจะร้อน อะไรนะคะถ้าเราไม่ทำก็ได้นะคะไม่เป็นไร ใครจะไปบอกก็ได้ นะคะถ้าเรา นะคะ
พรก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ดูคลิปลุงเพชร ชาแนลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงเพชร ชาแนลนะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ ก็ขอพรนะคะ องค์ปู่นะคะ ขอให้ องค์ปู่นะคะ คุ้มครองนะคะ เราเราทำดีก็จะได้แต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาหาเรานะคะ พรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าก็เตรียมจะกลับแล้วค่ะทุกคน ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศยามแลงนะคะ ก็หกโมงแลงจะหกโมงแลงแล้วนะคะ ก็เหลือประมาณสิบนาทีนะคะ ก็จะหกโมงแลงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ องค์ปู่นะคะ องค์ปู่ปริจิตรนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ